เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะ เรายังคงอยู่ที่บรรยากาศของการแข่งขันสุดยอดเชฟอาหารไทย ชิงแชมป์โลกครั้งที่ สอง ที่จัดขึ้นที่เซ็นทรัลชิดลมนะคะ ซึ่งโหบรรยากาศคึกคักมาก มีทั้งเชฟนะคะ จากออสเตรเลีย จากอเมริกา จากเช็กแล้วก็จากประเทศต่างๆทั่วอาเซียนมาแข่งขันกัน โดยมีเชฟไทยมาแสดงฝีมือโดยเนี่ยค่ะ สมาคมเชฟประเทศไทยนะคะ แล้วก็สถาบันต่างๆนำอาหารนำร้านต่างๆ มาเปิด ซึ่งก็มีหลายร้านหลายเชฟ ด้านหลังนี้จ้านี้นะคะเป็นอดีตเชฟของโรงแรมโอเรียนเต็ลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสาธิตทำปอเปี๊ยะไส้กุนเชียงปลาให้เรารับประทานกันจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวต้องมาชิมกันนะคะ
ในนามของสมาคมเชฟไทยจะมาขอนำเสนอเมนู ปอเปี๊ยะเราใช้ไส้กุนเชียงปลานะฮะแล้วก็มีวุ้นเส้นกับผักนะฮะ วิธีห่อปอเปี๊ยะก็คือก่อนอื่นควรจะเลือกนะแป้งที่เราใช้ก็คืออาจจะต้องเป็นสดหน่อยเพราะถ้าเกิดข้ามคืนนะก็จะแป้งที่เราได้นี่จะแห้งกระด้างพอเราทอดต่อไปหรือว่าเราห่อมันก็จะแตกนะฮะ ส่วนกุนเชียงปลานี้เราก็จะทอดให้สุกก่อนนะครับ แล้วหลังจากที่ทอดสุกแล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้น ให้อะไรที่เรียกว่าเล็กพอประมาณนะฮะ แล้วก็การม้วนก็ลักษณะที่เราม้วนไป ส่วนหนึ่งก่อนแล้วเราก็พับสองข้างเข้าหากันแล้วจับเก็บให้เรียบร้อยแล้วเราก็ใช้แป้งสาลีที่ละลายกับน้ำเนี่ยมาเป็นตัวสมาน เพื่อให้แป้งนี่มันเกาะติดกัน หลังจากที่เราห่อเสร็จแล้วนะฮะก็จะเป็นปอเปี๊ยะที่พร้อมที่จะมาทอด การทอดก็คือแรกๆเราใช้น้ำมันร้อนนะเพื่อให้ตัวแป้งนี้แข็งกรอบก่อนพอหลังจากนั้นที่ร้อนเราก็จะลดอุณหภูมิลงเพื่อให้ ความร้อนเนี่ยผ่านเข้าไปข้างในแบบช้าๆเพื่อให้ไส้ข้างในนี้สุกโดยที่ไม่ให้แป้งข้างนอกนี่แห้งหรือแข็งมากเกินไป ระหว่างที่ทอดเราก็จะพลิกส่วนที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาข้างบน คือระหว่างที่เราทอดนะฮะเราก็ต้องคอยควบคุมอุณหภูมิส่วนใหญ่ถ้าไม่ให้อมน้ำมันเนี่ยประการแรกเนี่ยคือเราต้องทอดให้ไฟแรงๆก่อนแล้วหลังจากนั้นเราค่อยลดอุณหภูมิลงเพื่อให้สุกแบบช้าๆเราก็จะทอดให้ปอเปี๊ยะนี่ให้ ให้ออกมาเป็นสีเหลืองทองนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ปอเปี๊ยะทอด กุนเชียงป่าอร่อยแน่นอนครับ
จะอร่อยจริงหรือเปล่าให้สาวน้อยชาวต่างชาติคนนี้ช่วยยืนยันดีกว่าค่ะ อืม ยกนิ้ว thumbs up ให้แบบนี้ การันตีความอร่อยได้แน่นอนเลยค่ะ ครัวอาเซียนวันพรุ่งนี้เรายังมีเมนูสูตรอร่อยจากงานแข่งขันสุดยอดเชฟอาหารไทยมาฝากกันอีกค่ะ ติดตามกันให้ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอเชิญผู้ที่รักในสุขภาพมาร่วมย้อนวัยให้สดใสไกลโรคท่ามกลางธรรมชาติณเบลวิลล่ารีสอร์ทเขาใหญ่แหล่งโอโซนชั้นยอดของไทยกับกิจกรรมสร้างสรรค์จากหลากหลายวิทยากรชื่อดังที่จะมาให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดในกิจกรรมสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติครั้งที่ เก้า ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้จำนวนจำกัดสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ และ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สี่ ห้า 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 หนึ่ง เมื่อสองผู้ผลิตสื่อสร้างสรรค์คุณภาพโคจรมาพบกัน จากสองประสบการณ์จากสองวงการผู้ผลิตสื่อกับหลากหลายเรื่องราวสารพันที่อยู่ในกระแสความสนใจและคุณอาจยังไม่เคยรู้ พบกันวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาทางสถานีข่าวโทรทัศน์ TNN ยี่สิบสี่